สวัสดีครับผมวันนี้จะ พามาตะลุยหมายปลาแบดเหมือนเดิมครับผม นี่ครับ บรรยากาศหมาย นี่ เรามาถล่มรังปลาแบดกันวันนี้ ว่าจะมีตัวเหมือนเดิมไหมครับผม ไปไปลองดูกันครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่มากันห้าคนครับผม อีกหลังจากนั้นก็ไป นู่นหลายคนแล้วครับผม นี่ครับนี่ครับ หมายครับผม เดินตามเข้ามาเลยครับผม หมายเด็ดครับ ใกล้สนามบิน สนามเฮลิคอปเตอร์ครับผม นี่ครับ ข้างล่างก็จะเป็นสนามเฮลิคอปเตอร์ดับเพลิงครับผม เดินเข้ามาเลยครับ นี่ครับ จะเป็นป่าชายเลนน้ำขึ้นครับวันนี้ วันนี้มีน้ำขึ้น น้ำขึ้นไม่ ก็ถือว่าเยอะอยู่ครับผม นี่หมายที่เราลงวันนั้นเนาะ ไปท่านผู้ชม ไปลุ้นกันว่าจะได้ตัวไหม ตะลุยหมายถล่มลังปลาแบดครับผมวันนี้ ฮ่าฮ่า เดินเข้ามาครับ ลุยแบบ ไม่ใส่ชุดเลยครับผม เดินไปเลย ฮ่าฮ่า โอ้ น้ำเย็นชิบหายครับผม กัดสักตัวเลี้ยงครับผม ไปดูกันครับ ไปลุยกันเลยครับ ลงหมายครับ <laughs> หนาวจัดครับ ลมแรงด้วยครับวันนี้ โอ้โห ลมแรงโคตรครับวันนี้ ฮ่า กัด ไม่โดนครับ หลุด กัดแล้วครับวันนี้ อะไรกันครับ ตีไล่เรื่อยๆนะครับ โอ้น้ำลึกครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ครับ ไม้แรกลองดูครับผม โง่เกือบ เกาะกันครับ โดนครับท่านผู้ชมโดนครับ โดนครับท่านผู้ชม โดนครับผม โดนครับ เป็นไงล่ะฮ่าฮ่า เรียบร้อยครับผม กับปลายางสายปลาแบดโหดครับ หมายปลาแบดโหดครับ ท่านผู้ชม อืม ใสสวยครับใสสวยเลยทีเดียวครับ ฮ่าฮ่า นี่ครับผม กัดปลายางเต็มปากเข้าเลย นี่ครับ ติกัดเต็มปากครับผม ฟิโลฟอกเหรอ <laughs> ใส่ที่ลอยไปเลย
โอ้ฟังสุดเราสุดเรา
นี่ฮ่าฮ่า
ก่อนวิชายางบูก่อน
หืม ปลายางอยู่ข้างบนครับผม บ่ได้เอามาเลย โดนครับท่านผู้ชมโดนครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม งัด งัดอย่างเดียวครับ เรียบร้อยครับฮ่าฮ่า กับซีแบท <laughs> ปลาแบทครับผม ฮ่าฮ่า นี่ ใสสวยโอ้รอยโดนศึกมาเยอะครับ โดนแล้วครับท่านผู้ชม รอยแผลเยอะเลย นี่
เปลี่ยนเลย
อืม รอยแผลเยอะเลย นี่ครับผม ฮ่าฮ่า ดูกัดเต็มคำเลย มีรอยแผลข้างๆเลย ดู <laughs> ไปท่านผู้ชมดูตัวใหม่กันเลย เดี๋ยวขอเก็บ เก็บปลาก่อน ติดติดท่อนไม้ด้วย โดนครับท่านผู้ชมโดนโดนฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะครับท่านผู้ชมฮ่า
จนได้
ปะยังครับท่านผู้ชม ส่งสายยาวๆฮ่า
เหลือแต่โบ้น้อยครับผม
โอ้โหว้าเต็มปากไม่มีหลุด โอ้โหโอ้โหจิ๊บเหลือหน่อยเดียวครับท่านผู้ชม อิอิอย่าดิ้นนะ อึบเกือบตายเบ้างเนี่ย <laughs> จิ๊บเหลือหน่อยเดียวเอ้าหลุดแล้วครับท่านผู้ชม
เอามันก็หลุดหนึ่งเห็น
จิ๊บง่าง
เอาก็เป็นนะฮะ
อ่าแต่ว่าได้ตัวครับ <laughs> เกือบตาย <laughs> นี่ครับเต็มปากครับ โอ้โหด้านนู้นก็โดนครับ <laughs> เอวัด แจ็คตัวแล้วครับ แปดแล้วครับท่านผู้ชม ด้านนู้นแปด โอ้โห ถือว่าสุดยอดครับท่านผู้ชมวันนี้ หมายระเบิด <laughs> ฮ่าฮ่า ตีเรื่อยๆครับ นี่ครับท่านผู้ชมสรุปผลงานวันนี้ ปลาแบลส นี่ ฮ่าฮ่าไว้คนหัว นี่ครับ ฝากไว้คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฮ่า